สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ทุกคนนะครับที่ติดตาม จำนวนเก้าสิบเก้าคนนะครับ สวัสดีตอนแรกนะครับตอนนี้ก็ประมาณ ห้าโมงครึ่งนะครับ ออกมาสวนนะครับ หลังเลิกงานครับผม ให้เด็ก มาแต่งกิ่งไว้รอครับ นี่นะครับ ได้ประมาณนี้นะครับ โซนนั้นเสร็จแล้ว แล้วก็ โซนหน้าก็ สะอาดหูสะอาดตาขึ้นมานะครับ ได้วันละต้นสองต้นก็ยังดีครับ อันนี้ส่วนที่ ได้จากการแต่งกิ่งนะครับ ชุดที่สองนะครับ นี่ครับ นั่นเซเว่นนะครับเป็นคนถางป่านะครับ เจ๋งเป็นคน ใช้เสียม สับแต่งลิฟเป็นคนเก็บ กิ่งปาล์มนะครับ แต่งออกแล้วก็จะ เห็นนะครับว่ามันมี ทลายปาล์มออกมาไหมนะครับบางต้นก็เยอะบางต้นก็ไม่เยอะครับนั่น ต้นนั้นนะเยอะเลยครับนี่ต้นนี้ปาล์มมีแต่ดกๆทั้งนั้นครับ เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆครับผม นี่นะครับ พามาดูใกล้ๆนะครับ กำลังออกนะครับต้นนี้ก็สามทลายสี่ทลายนะครับ ต้นนี้เยอะเลยครับ ถ้าเป็นผู้หญิงก็จัดว่าสวยครับต้นนี้ นี่ครับ กำลังออกมาเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ ก็ วันนี้ก็ อัปเดตให้ดูนะครับแต่งกิ่งได้วันละเล็กๆน้อยๆนะครับ หลังจากเลิกงานนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามด้วยครับว่า แต่งกิ่งทางนู้นออกนะครับมันจะ เป็นยังไงนะครับบรรยากาศมันจะน่าดูน่าอยู่ไหมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณมากครับผม บ๊ายบายครับ